สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานของ Air CYBERTAKE S2 Pro นะคะ ตัวนี้จะประกอบด้วย Air CYBERTAKE S2 Pro หนึ่ง ตัวนะคะ แล้วก็จะมีเคสด้านหน้า แล้วก็จะเป็นเคสด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวต่อสำหรับท่อลมร้อนและท่อลมเย็นนะคะ ท่อน้ำทิ้งสำหรับแอร์นะคะ แล้วก็ตัวท่อส่งความเย็นและท่อส่งความร้อนนะคะ จะมีอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็สายไฟอะแดปเตอร์นะคะ รวมถึงคู่มือการใช้งาน CYBERTAKE S2 Pro ด้วยค่ะ ลำดับต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการประกอบเคสด้านหน้าและเคสด้านหลังนะคะ รวมถึงการต่อท่อส่งความเย็นและท่อส่งความร้อนด้วยค่ะ เริ่มจากการที่เราจะต่อเคสด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าตัวแอร์นะคะ จะมีช่องสำหรับต่อเคสนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปแบบนี้ได้เลย ถ้าลูกค้าจะต่อท่อนะคะ ให้ใส่ตัวเคสสำหรับเชื่อมระหว่างเคสกับท่อส่งความเย็น แล้วก็เคสสำหรับท่อส่งความร้อนได้เลยนะคะ ด้านหน้า แล้วก็ต่อท่อเข้าไปที่ด้านหน้าของแอร์นะคะ ตัวเคสด้านหน้าจะมีเกลียวให้ลูกค้าใส่นะคะ ลูกค้าอาจจะต้องสังเกตว่าเกลียวมันตรงกับจุดไหนนะคะ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ เพื่อให้ตัวท่อส่งความเย็นลงล็อกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อส่งความร้อนนะคะทำเหมือนกันค่ะ โดยการต่อเข้าไปที่เคสด้านหน้า ถ้าในกรณีที่ลูกค้าใช้แอร์ไว้นอกเต็นท์นะคะ ลูกค้าก็จะต่อเคสด้านหน้า แล้วก็ต่อท่อส่งความเย็นเข้าเต็นท์ แล้วก็ท่อด้านล่างนะคะ มันจะเป็นท่อดูดอากาศภายในเต็นท์เข้ามาหมุนเวียนในเต็นท์ของลูกค้านะคะ หลังจากนั้นลูกค้าก็สามารถต่อท่อน้ำทิ้งนะคะ ด้านหลังของตัวแอร์ได้เลย โดยที่จะมีท่อนะคะ ให้ลูกค้าทั้งซ้ายทั้งขวาลูกค้าสามารถเลือกใช้ว่าจะต่อท่อออกไปทางไหนนะคะ อันนี้เราจะลองต่อท่อฝั่งนี้ ลูกค้าก็สามารถต่อท่อน้ำทิ้งออกนอกเต็นท์ได้เลยค่ะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะ เอาตัวแอร์ไว้ข้างในเต็นท์นะคะ ลูกค้าก็จะต้องใช้เคสด้านหลังนะคะ เพื่อที่จะต่อท่อส่งความร้อนออกไป ลูกค้าก็จะต้องย้ายตัวท่อนะคะ ย้ายมาใส่ด้านหลัง ในกรณีที่ลูกค้าเอาตัวแอร์ไว้ข้างในเต็นท์นะคะ ข้อควรระวังการใช้งานนะคะ ให้เอียงด้านหน้าแอร์สูงขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตัวแอร์สามารถลำเลียงน้ำออกได้ flow ขึ้นค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นจะใช้อะแดปเตอร์นะคะ ในการเสียบใช้งาน จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ลูกค้าประกอบแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถเสียบกับ power station หรือว่าปลั๊กไฟบ้านได้ตามปกติเลย เราจะมาอธิบายการใช้งาน Air CYBERTAKE S2 Pro นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาดูที่หน้าจอของ CYBERTAKE นะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มเปิดตรงกลาง กดค้างไว้ สามถึงห้า วินะคะ ให้เครื่องทำงาน รอให้ตัวเครื่องค่ะเซตตัวสักระยะหนึ่ง การทำงานของ CYBERTAKE S นะคะ เราจะมาดูที่หน้าจอด้านซ้ายนะคะ จะเป็นปุ่มปรับพัดลมนะคะ ลูกค้าสามารถปรับพัดลมได้ถึง หก ระดับตามความชอบของลูกค้าได้เลย แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ หน้าจอที่จะอยู่ด้านขวามือจะเป็นการปรับอุณหภูมินะคะ ได้ตั้งแต่ สามสิบสอง องศา จนถึง สิบหก องศา CYBERTAKE S ทู Pro นะคะ มีคุณสมบัติ สอง คุณสมบัติก็คือสามารถทำความเย็นได้ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บี ที ยู แล้วก็อุณหภูมิ สิบหก องศาจนถึง ยี่สิบแปด องศา ลูกค้าจะสังเกตได้ที่หน้าจอแสดงผลนะคะ จะเป็นไฟสีฟ้านะคะ ซึ่งจะแสดงว่าเราทำโหมดความเย็นอยู่ แล้วก็โหมดให้ความอบอุ่นนะคะ อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ความร้อนได้ที่ หกพันหนึ่งร้อย บี ที ยู นะคะ หน้าจอแสดงผลจะเป็นหน้าจอแสงสีส้มนะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของการทำงานของแต่ละโหมดนะคะ ว่าทำงานยังไงบ้าง CYBERTAKE S ทู Pro นะคะ ก็จะมีโหมดการทำงานได้แก่โหมด Max นะคะ โหมด Max จะเป็นโหมดที่ให้ความเย็นสูงสุด แล้วก็ความแรงลมสูงสุด โหมดต่อไปจะเป็นโหมด auto นะคะ โหมด auto แรงลมอยู่ที่ระดับ สาม นะคะ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ สิบหก องศา แล้วก็โหมดต่อไปนะคะ จะเป็นโหมดไล่ความชื้น โหมดไล่ความชื้นเนี่ยลูกค้าสามารถใช้ปรับความชื้นในขณะที่ลูกค้าไปแคมปิ้งได้ ถ้าในสภาพภูมิอากาศณปัจจุบันชื้นนะคะ แล้วก็โหมดต่อไปนะคะ จะเป็นโหมดพัดลม โหมดพัดลมก็สามารถปรับแรงลมได้ถึง หก ระดับเช่นกัน ในขณะที่ลูกค้าใช้งานแอร์มาระยะหนึ่งแล้ว แล้วลูกค้าอยากจะพักเครื่องเพื่อลดการทำงานของแอร์ ก็ปรับเป็นโหมดพัดลมทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ เนื่องจากโหมดนี้จะกินไฟค่อนข้างน้อย ถนอมแบตเตอรี่ของลูกค้าด้วย โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดทำความร้อนนะคะ หน้าจอก็จะแสดงตัวไอคอนเป็นพระอาทิตย์ แล้วตัวนี้ก็จะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ถ้าลูกค้าอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศที่ค่อนข้างเย็น ก็สามารถใช้เป็นฮีเตอร์ได้ โหมดต่อไปจะเป็นโหมด Eco Sleep นะคะ โหมด Eco Sleep เหมาะสำหรับการพักผ่อนในเวลากลางคืนนะคะ เนื่องจากตัวแอร์ค่ะจะมีเสียงที่เบาลงจากปกติจาก ห้าสิบห้า เดซิเบล จะเหลือที่ สามสิบแปด เดซิเบล นะคะ ก็เหมาะสำหรับการพักผ่อน แล้วก็โหมดต่อไปจะเป็นโหมด Eco นะคะ Eco ก็เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ พัดลมจะอยู่ที่ สาม ระดับ โหมดนี้ก็เหมาะกับการประหยัดพลังงานเช่นกันค่ะ แล้วก็โหมดต่อไปนะคะ จะเป็นโหมดตั้งเวลาปิดการใช้งานนะคะ ลูกค้าสามารถตั้งเวลาตั้งแต่ สามสิบ นาทีจนถึง สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ตัวแอร์ก็จะปิดการทำงานตามที่เราตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้าของแอร์นะคะ ปรับองศาได้อยู่ที่ สี่สิบห้า องศาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาแนะนำการใช้รีโมทของ Air CYBERTAKE S ทู Pro นะคะ ร่วมกับตัว Air ตัวกล่องนะคะก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวรีโมทด้านในนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อตัว Air CYBERTAKE S ทู Pro ไปแล้ว และอยากจะได้รีโมทไปใช้ร่วมกันด้วยนะคะ แนะนำให้ลูกค้าเปิด Air ทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เปิดตัวปุ่มการทำงานของรีโมททิ้งไว้นะคะ เราจะไปปรับที่หน้าจอของตัว Air นะคะ ให้อยู่ในโหมด Eco นะคะ พอเราปรับหน้าจอ Air อยู่ในโหมด Eco Sleep แล้วให้ลูกค้ากดที่ปุ่มโหมด Eco นะคะ หก วิ จนกว่าหน้าจอจะขึ้นขีด สอง ขีดบนที่ตัว Air นะคะ หลังจากหน้าจอขึ้นเป็นขีดแล้วให้ลูกค้ากดปุ่มสั่งการนะคะ ปุ่มใดก็ได้ ถ้ากดแล้วอุณหภูมิเปลี่ยนหรือพัดลมเปลี่ยนแสดงว่าตัว Air แล้วก็รีโมทเชื่อมกันแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่งการผ่านรีโมทได้เลย ไม่ว่าจะเปิดเครื่องปิดเครื่อง หรือแม้จะปรับความเย็นปรับอุณหภูมิลูกค้าก็สามารถปรับที่รีโมทได้เลย หากลูกค้าจะไม่ใช้งานแอร์แล้วก็ให้กดปุ่มปิดค้างไว้ สามถึงห้า วินะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอของรีโมทนะคะ จะเป็นหน้าจอแสดงแบบ แอล อี ดี นะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อ Air CYBERTAKE S ทู Pro ไปแล้วนะคะ เราก็ยังมีอุปกรณ์เสริม นั่นก็คือกระเป๋าสำหรับเก็บอุปกรณ์นะคะ แล้วก็สามารถใส่แอร์ในกระเป๋าสีดำนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาแอร์พกพานะคะ ขนาดเล็กและน้ำหนักเบา เราก็อยากจะแนะนำ Air CYBERTAKE S ทู Pro นะคะ ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อย บี ที ยู และขนาด หกพันหนึ่งร้อย บี ที ยู นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทาง Jackery Thailand นะคะ รวมถึง TikTok Jackery Thailand ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ